สวัสดีครับชาว GT Max ผมอยู่กับการ Sneak Preview ของ All New Mazda BT-50 ใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มีการปรับอย่างไรตรงไหนกันบ้าง เริ่มจากด้านข้างก่อนเลย Freestyle Cab High Laser นะครับผมอาเช่ดูครับด้านหน้าเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ ตัวรถถูกออกแบบด้วย Kodo Design ถ้าเราดูเนี่ย ลักษณะเขาหน้าตรงๆ จะค่อนข้างคล้ายรถในสไตล์รถ SUV ครับผม ถัดจากข้างหน้าลงมาจะเป็นส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือว่าเราดูเส้นสายของหน้ากระจังเนี่ยทำให้ตัวรถดูมีความหรูหราและอ่อนช้อย จะผิดกับปิกอัพในท้องตลาดที่เขาเน้นความบึกบึนเป็นหลักนะครับ แล้วเรามาดูในส่วนของด้านข้างครับ ด้านข้างจะเน้นให้ออกแบบให้ดูมีมัดกล้ามดูจากโป่งล้อทั้ง 4 ครับนี่ เขาบอกว่าทำให้ดูตัวรถรู้สึกว่ามีพลังนี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้สังเกตนี่ตรงนี้ ช่วยตัดเลี่ยนนิดนึง แล้วก็จะเป็นในส่วนของด้านท้ายครับ ด้านท้ายก็ตำแหน่งปกติเลย ไฟหลังไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับผม แล้วก็ถัดมาด้านล่างจะเป็นส่วนของกันชนพร้อมที่เป็นแบบบันไดในตัวนะครับผมมาต่อกันที่ช่วงล่างในส่วนของช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone นะครับ และด้านหลังเป็นแบบแหนบ ล้อที่ใช้จะเป็นขนาด 17 นิ้ว 2 255 65 17 นะครับผมไปครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต่อในส่วนของภายในครับสำหรับ Freestyle Cab ครับผม ครับแล้วมาดูในส่วนของภายในนะครับ ตัววงพวงมาลัยนี่ฝั่งขวาจะเป็นเกี่ยวกับ Cruise Control การเซตนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นชุดเครื่องเสียงนะครับ เรือนไมล์ก็ฝั่งขวาเป็นวัดความเร็ว ฝั่งซ้ายเป็นวัดรอบนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือตรงกลางอ่ะขออนุญาตพอแป๊บนึงมันเปลี่ยนยังไงนะ ในส่วนของจอกลางนะครับ ก็จะมี Miracast แล้วก็ตัว Mirror Link นะครับผมอ่านในส่วนของ Miracast กำลังรอเพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์มือถือนะครับผม เราไม่ได้เปิดมือถือไว้เราเปลี่ยนสลับกลับไปก่อน แล้วก็จะมีนาฬิกา นะครับ โอเคจริงๆเขามีเข็มทิศด้วยแล้วก็เชื่อมต่อ อุปกรณ์มือถือได้นะครับถัดมาดูในส่วนของช่องแอร์ โดย Mazda บอกว่าเน้นการออกแบบที่เรียบหรูแล้วก็ใช้วัสดุดีนี่อย่างที่จับดูช่วงนี้เป็น soft touch แล้วครับ ถัดจากจอกลางลงมานะครับก็จะเป็น Air Condition นี่ปรับความเย็นแล้วก็แรงลมแล้วก็โหมด ก็มี USB ให้ชาร์จ 1 จุด นะครับผมอย่างคันที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือเป็นแบบขออนุญาตดับเครื่องก่อนหัวเกียร์จะได้ไม่สั่น เป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับการเข้าเกียร์ก็คือยกแหวนสำหรับเกียร์ถอยนะ ยกแหวนขึ้น ถัดมา ผมถือว่าทำได้ดีเลยนะคือที่เท้าแขน เนี่ย ถ้าสำหรับการขับผมว่ารับกับช่วงศอกเราได้เป็นอย่างดีตัวเบาะนั่ง ขออนุญาตปรับนิดนึง ตัวเบาะนั่งสำหรับผู้ขับขี่สูง 180 ถือว่าน้ำหนักประมาณ100นึงเนี่ย ถือว่านั่งได้สบายครับไม่อึดอัดขับทางไกล ความ แข็งของตัววัสดุหรือความ ผมว่ากำลังดีอ่ะเกี่ยวกับวัสดุนะครับการแล้วก็ support ของแผ่นหลัง นะครับ นี่คือในรุ่นของ Freestyle Cab เดี๋ยวเราไปดูตัว4ประตูกันบ้างครับ ครับเรามาก่อนจะไปดูในส่วนของตัว 4 ประตูเรามาดูเครื่องยนต์กันก่อนสำหรับเครื่องยนต์ที่เราคัน Freestyle Cab เมื่อกี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.9 ลิตรดีเซลเทอร์โบครับให้กำลัง 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาทีและให้แรงบิด 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาทีและเครื่องยนต์เนี่ยมันมี 2 ตัวครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 1,600 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาทีครับเดี๋ยวเราสลับไปดูตัว 4 ประตูกันครับผม ครับและสำหรับด้านข้างผมก็คือตัว 4 ประตูรุ่นท็อป 1.9 ลิตรครับผม เรามาดูนะครับตัว 4 ประตูรุ่นท็อป 1.9 ลิตรจะได้ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วครับ เป็นคนละลายกับเมื่อกี้นะยาง 265 60 18 นะครับผม นะครับซึ่งพอเรามาดูอย่างนี้จะเห็นว่า ตัวรถดูกระทัดรัดลงแต่ Mazda บอกว่าข้างในยังนั่งได้แบบสบายๆเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
ลองขับอย่างเดียวนะครับว่า
ครับและตอนนี้เราอยู่ในตัวท็อปของ Mazda BT-50 ใหม่นะครับ รุ่น 1.9 ลิตร ขับเคลื่อน 2 ล้อเดี๋ยวเรามาดู ตัวเนี้ย 4 ประตูเนี่ยเราจะได้เบาะไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับสำหรับผู้ขับขี่ นี่ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูเนื่องจากว่าอยากไปดูข้างหลังว่าเขานั่งเป็นยังไงตอนนี้นะครับผมสูง 180 ขออนุญาตปรับอีกนิดนึง โอเคนี่คือระยะที่เราขับรถปกตินะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าด้านหลัง จะนั่งได้สบายเหมือนเดิมไหมในส่วนของวัสดุก็เป็น soft touch สีของวัสดุเปลี่ยนไปครับเป็นสีน้ำตาลวัสดุหุ้มเบาะเป็นหนัง ไม่เหมือนตัว Freestyle Cab เมื่อกี้นะครับผมตรงนี้ก็ยังเป็น soft touch อยู่ เกียร์นะครับ ไปเราไปดูด้านหลังกัน ปุ๊บมาดูในส่วนของด้านหลังนี่ เขาบอกว่าถึงตัวรถ จะดูกระทัดรัดแต่ก็นั่งไม่อึดอัดดู เฮดรูมเนี่ยถือว่าพอดีพอดีแต่ว่าช่วงเข่า เล็กรูมเนี่ยยังเหลืออยู่หนึ่งกำปั้นผมว่า ก็นั่งได้สบายนะเพราะว่ามุมของตัวเท้าแขนเองก็ทำได้ดีนะ มี ในส่วนของด้านหลังนะครับนี่เป็นช่อง USB นะครับผม แล้วก็ ที่ใส่ของอาจจะวางมือถือก็ได้แล้วก็ ช่องแอร์หลัง ตรงนี้ก็จะเป็นที่เท้าแขนพร้อม ที่วางแก้วน้ำหลังเบาะนี่ ตะขอเกี่ยวของรับน้ำหนักได้4 กิโล นะครับ เดี๋ยวจะไปขึ้นจากฝั่งนู้นให้ดูว่าเขาบอกออกว่าการขึ้นทำได้สะดวก พอไว้ใช่ไหม เรามาดูการขึ้นรถนะครับปึ๊บนี่เขามีที่จับมาให้ ก็ ผมว่าค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวที่มันมีที่จับมาให้ด้วยนะครับผม สำหรับคนที่สนใจ Mazda BT-50 ใหม่เนี่ย ติดตามได้ในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าครับผมส่วนรายละเอียดของการทดสอบในการขับขี่เดี๋ยวเราดูในคลิปถัดไปครับ